ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น วันที่ 6 มกราคม 2566 ตำลาวครกนี้วิ่งรูด 8 และ 4 ฟัน 8 84 85 45 80 ชุด 4 ตัว 8 4 5 0 ตัวกัน 40 และ 50 แนวทางโดยแม่น้ำปั่น เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ